สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 21-25 มิถุนายน 2564 ค่ะ 23 มิถุนายน 2564 นายเกียรติศักดิ์จันทา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงาน อุตสาหกรรมจังหวัดสระแก้ว สาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว และนายอำเภอเมืองสระแก้ว ตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการ เพื่อติดตามมาตรการป้องกัน และการควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานประกอบกิจการโรงงานของสาธารณสุข ณ บริษัทสระแก้วเจริญ ในการนี้ นายกิตติวัฒน์ ยิ้มย่อง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ร่วมในการตรวจเยี่ยมครั้งนี้ด้วย ตรวจเข้มไซต์งานก่อสร้าง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ตรวจไซต์งานก่อสร้าง อาคารของโรงเรียนในอำเภอเมืองสระแก้ว ขณะตรวจแรงงานพบลูกจ้างทำงาน ติดตั้งโครงหลังคา โดยไม่ใช้เข็มขัดนิรภัย พร้อมสายช่วยชีวิต PPE ของเกี่ยวกับโครงสร้างของอาคารขณะปฏิบัติงาน เพื่อป้องกันการตกหล่นจากที่สูง จึงมีคำสั่งให้หยุดการปฏิบัติงานดังกล่าว เพื่อสวมใส่ PPE ข้างต้น และนั่งร้านไม่มีการจัดทำตาข่ายป้องกันวัสดุร่วงหล่น พื้นยืนปฏิบัติงานบนนั่งร้านมีความกว้างน้อยกว่า 35 เซนติเมตร เขตก่อสร้างไม่จัดทำประตูผ้าใบ ทึบบริเวณทางเข้าออก จะปิดทึบตลอดเวลา เปิดเฉพาะเมื่อมีรถเข้าออก จึงมีคำสั่งพนักงานตรวจความปลอดภัย ให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายภายใน 7 วัน และจะได้ติดตามผลการปฏิบัติงานต่อไป ตรวจคุ้มครองแรงงานและตรวจความปลอดภัยในการทำงาน นางสาวสุธาทิพย์ชัยอุดม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นายรัฐศาสตร์แสนคำ เจ้าพนักงานแรงงาน และนางสาวไพลินไขอ่อน เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษากัมพูชา ได้รับมอบหมายให้ตรวจคุ้มครองแรงงาน และตรวจความปลอดภัยในการทำงาน ในเขตพื้นที่อำเภอวัฒนานคร จำนวน 7 แห่ง พร้อมกันนี้ นายศิวะ พินาศภัย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวสิริพรแสนหาร เจ้าหน้าที่ธุรการ ส่งเสริมมาตรฐานการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ มยส. ณ บริษัท บิ๊กซี ซุปเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัด สาขาวังน้ำเย็น และส่งเสริมการจัดตั้งมุมนมแม่ในสถานประกอบกิจการ ณ บริษัทอารีชัย วุฒเทค จำกัด สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าสังเกตการฝึกอบรมการใช้งานปั้นจั่นตามประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เรื่องหลักเกณฑ์ วิธีการและหลักสูตรการปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับปั้นจั่นผู้ให้สัญญาณ แก่ผู้บังคับปั้นจั่นผู้ยึดเกาะวัสดุ หรือผู้ควบคุมการใช้ปั้นจั่นและการอบรม ทบทวน การทำงานเกี่ยวกับปั้นจั่น พ.ศ. 2554 ของบริษัทเอริสคราฟเปเปอร์จำกัด โดยมีวิทยากรที่ได้รับการรับรองจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นผู้ฝึกอบรมให้ในครั้งนี้
นางสาวสาวิตรี สิงห์สิทธิ์ นักวิชาการแรงงาน
ได้รับมอบหมายให้ร่วมกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสระแก้ว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว สำนักงานแรงงานจังหวัดสระแก้ว และกอรมนจังหวัดสระแก้ว ตรวจบูรณาการสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 200 คนขึ้นไป ในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว เพื่อติดตามมาตรการป้องกัน การเฝ้าระวังการฉีดวัคซีน รวมถึงการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในสถานประกอบกิจการ และโรงงานอุตสาหกรรม ตามที่สบค.มอบหมาย สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สามารถติดตามข่าวสารจากเราได้ที่ Facebook และ YouTube ช่องสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ